โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
ศัตรูหายไป
วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Predator นะผม เกมนี้เราจะโดนดิสอาร์มไหมบอลมารอลุ้นกัน
อืม
ศึกดิสอาร์ม ถ้ามีคนออกมาคนหนึ่งนะมีเพียบ
จะมีคนออกตาม
แล้วมันมีมาริเคนโคนออฟอาร์มคือออกแล้วมันคุ้มนะฝั่งนู้นถ้าเราออกไปยัดฝั่งนู้นนะเราคุ้มอยู่
ก็ใช่ไง
เพราะนี่เรานี่กู carry คนเดียวเลยเนี่ย
ใช่ไงพึ่งมึงไง
เกมนี้เล่นแหวกดีไหม
เดินแม่งไม่ smooth เลยว่ะไอสัตว์ร่างเนี้ย
เอาใบสักอันดีกว่าวะเอลเดอร์หน้ากากใบ3-4ฮอนตันเดมอนิกแล้วก็ว่ากันไป
มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเตี้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่แหมพี่คิมกูโหดร้าย เวล3ไหมพี่อะมาดูผมก่อนก็ได้นะ ผมเดินเข้ามา เอาคิดไปแล้วมันได้ป่าวะหรือเราได้ใช่ไหม เวลขึ้น เกมนี้ พี่โนว่าผมโกดมาหรือสตรีมบูทดิ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูรู้เลยนะใคร
ไม่รู้อย่างเดียว
มันก็โหดกับกูเกิน มาริเคนมานาน้อยว่ะพี่คิม ถ้าเอาต้องเอาไอเตี้ยว่ะ มันต่อผมเรื่อยๆแล้ว
อย่ากูดุนะกูดุ
มึงจะตันกูเหรอ
ข้างบนเจลาโหดมาก
คิมมาช่วยตีหน่อยผมไม่น่ารอด
ของกินปะทะ
ผมไม่ได้วะ ดาบมันพอปะวะ คิมสู้เขา
เฮ้ยร้อนเนี่ย
สู้เขาทีหนึ่ง โอ้โหตีไม่ออก ไอ้แบ็คมินหายนะ
ไอ้เหี้ย
ต้องพกไว้ว่า Apple เนี่ยไอเทมพลิกเกม
จริง
ศัตรูหายไป
จริงตอนนี้ไอเทมพลิกเกมเลย Apple เนี่ย เรียบร้อยพี่นูกู สักพักเดี๋ยวก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบ็คมินหายยาว
ศัตรูหายไป
เตะมาเตะมาเตะมา
มึงจะพูดทำไม
มึงจะเปิดไมค์ไหมปอมึงบอกพี่ดู
คุย
มึงบอกพี่นูไหมอ่ะ
อยู่ไอ้เวร
กูปิดไมค์ก่อนมีแค่ชาแมนนะที่ได้มากับเรา
แล้วก็ไม่พูดเลย กูก็พูดอยู่เนี่ย
เตะมาเตะมากูว่าไอ้เหี้ยพี่นุก็เล่นเป๊ปไม่ใช่เหรอวะ
เออมึงจะกดไมค์พูดทำไมวะ
ว่ามันเลยเครียดรวยจังวะ
ในปลอม เอาเหี้ยป้อมออก
กลางไหนเด้อ
อ๋อมันคิวสองเลยวะ
พี่โน้ยเหี้ยป้อมออก
ฮะ
เอาเหี้ยป้อมออก
กลางนี่ใครวะ
เออ
ออฟอาร์ม
ออกยาก
โอ้อย่างรวยเลยไอ้เหี้ยนนท์ โคตรมาร์ละ
เออที่ปอนรวยวะ รวยกว่ากูอีก
เออ โคตรรวย รวยจะชื่ออะ พี่โน้ตผมกำลังไปพี่
เยอะไหมบิง
เอ้ย นี่ก็เอาเกิน
ล่างกี่ตัววะไอ้นี่ได้ป่าวะเนี่ย
ศัตรูหายไป
ถามว่าวิ่งเยอะไหมประมาณ
เฮ้ย 2,000
โอเคอันนี้ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่าได้ปะ
เฮ้ยตันเดียวเฮ้ย
เอาดิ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  ได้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 
ได้แล้วพี่
รองเท้าไม่มี
ใครล่าอยู่นะพี่ครีมเหรอ
มันเกิดไม่มี
อี
เฮ้ยเพื่อนมีรีมานาด้วย
เออสวยพี่
เอาว่ะ
มันเกิดไม่มีอ่ะถ้ามันมีเกิดป่านนี้
เฮ้ยเอาไหมเอาไหม
ชาแมน
เออ
มันรอดแล้ว
ใครข้างนอกอ่ะ
ใช่เอ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหมใครไม่รู้มาเขามาคนเดียว
เนาะ พี่ขี้กดดิไอ้สัตว์ ดาบมี
เอานะเอานะ
จะโลให้ มีติพี่
ไหว
ไหวไหมกลางกำลังวับ
ไหวชิวไหวชิว
กลับไปมานาน
เฮ้ยมันว้ามาว่ะพี่
เอาตีให้พี่หน่อยไอ้น้องรักวืดละ
เอาตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ยสักตัว
เอาตัวไหนก็เอา
สวยโอ้โหโดนครอบตีกูด้วย
กูไม่โดนด้วยว่ะ โชคดีมีชัยโชคใจมีวัว
เฮ้อ
ปอนสู้ปอน
ว้าปีที่รออะไรล่ะ
ไอ้เหี้ย
สู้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 
บอลสู้พี่นุอา
กูไปแล้ว
ตาย โอ้เมื่อกี้ได้ปอนอยู่หิวสักทีนะพี่นุได้2และ3อ่ะ
เอ้ยช่างมันเถอะ
คือจังหวะนั้นมันสกิลแล้วดีแล้ว
ไม่ต้องออกของฟ้าแล้วกูรอเอลเดอร์บวกแม่งนะพี่ผมอะ มันเข้มเหมือนเอลเดอร์เลยเห็นไหมนะเท้าแดงเอลเดอร์เลยวะ
ก็เอามาที่
ทำอะไรก็ทำไป
ผมเอลเดอร์หน้ากากเลยครับเพื่อน
รักลูกหลาน
มารีเคียนเอลเดอร์ว่ะ
เออมึงดูเท้าแดงเอลเดอร์เลยเฮียของจริง
เดี๋ยวกูทำกูแท้งดีกว่าลืมเลย
กระดาษฟ้าชิ้นเดียวพอมึงอะ
เออเนาะ คาราฟ้าฮิวดีกว่าทำแบบ รับจ่าเลย
ก็ทำเอาให้ไม่ตายอะก็ได้แล้วก็เล่นถึกๆแล้วก็ของที่ต้องใช้คือกระทาฟ้าด้วยอะไรเงี้ย
เอ้ยเดี๋ยว ตันทีม
พีเดตัวเรามันต้องเวล3นะถึงจะเข้าป่าได้นะไม่ใช่ว่าไอ้ skill 3เวล3นะมันถึงตัวมันต้องเวล3ถึงจะดูดเลือดขี้ป่านะ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
พี่นุไม่สะท้อน
นิดหน่อยไม่อะไรละแต่ได้ยินเสียงพุดดิ้ง
พี่เบาๆให้ละ
เมื่อกี้เปิดคอนเสิร์ตอยู่อะไม่สะท้อนได้ไงอะ
เรียบร้อยแล้วพี่กูตาย
แต่ carry เขาเยอะว่ะ
ไม่เป็นไร
มีใครปั้น carry สักคนไหม
กูจะออกเอลเดอร์มาต่อยหน้ามึงด้วยมึงระวังไว้
เออพี่นุปั้น carry ด้วยดิเล่นแบบ carry หน่อยออกเกาะใหญ่ให้ผมหน่อยได้ไหม Demonic เนี่ย
เสียนไหม
เล่นอย่างนั้นอะเสียอันอีกแล้วอะภาพคุณนึกภาพนั้นออกเลยบอล
อืมเดี๋ยวมีสองอัน
พี่นุออก Demonic 2อันนะเฮียกดสีส้มอันหนึ่งสีฟ้าอันหนึ่ง
อืมเรียนกับแพ้
โคตรสร้างสรรค์เลย
มันลงตัวมันจะได้หักล้างกันเนี่ยมึงเข้าใจไหม
หักล้างก็มา
อันนึงลบเกาะอันนึงเพิ่มเกาะมันก็จะ balance กันเนี่ย
คนนอนอยู่บน
แต่ตีเร็วบวกตีเร็วด้วย
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เออ
ดันไปดันไป
พี่นุมารอกลางเลยก็ได้มั้ยมีบิงแล้วเฮ้ยพี่นุรอคนนอน
เลือดเท่าไหร่วะ
ผมวาร์ปลงนะ
รอกันเจน มาเด้
ถึงแล้ว
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ทันแล้ววะ ไม่ทันเลย
มันโดด
กำลังวิ่ง
โจมตี
วิสเลเยอร์พี่มันพี่กิมมีติไหมพี่กิมพี่กิม พี่กิม
เอาเลยเดี๋ยวพี่เอาคนน้อยนี่แหละ
ตรงกลางพี่
ไอ้ขี้เลือดมันเด้งว่ะพี่ชาย
ดีไปเด้ ไปไหนวะเฮ้ยอยู่โน่นอยู่โน่น
มานาไม่มีมานาไม่มี
เฮ้ยพี่อันติ
ผมโดดไปแล้ว
สวย
ตายกลางอากาศ
ดาบเดียวสิ้นสอง
กลางเขาก็เล่นกัน
A true Ursa warrior!
เชี่ยปอนอาชูวะสุว่าเลย เอาหินก็ดูดเลือดดีปะดู หินแล้วกัน
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
กำลังไป ไอเตี้ยไล่พี่คิมปะ
มีมนาไม่บอกเลยอ่ะ
พี่นุเล่นเปล่า
โอ้ย
นี่มานะ ขอรีเจนแล้วกันเดี๋ยวไปเล่นด้วย โอ้ไปเล่นชิบหาย
หัวหมูทะลวงฟัน
ตายนี่ตาย คนน้อง
ไหวจิ้วไหวจิ้ว
ตีไปเลยลองที่
ไหวจิ้ว
ดูเลือดมันเด้งดิ เด้งแบบน่าเกลียด
สู้ไปเลย
ตีอยู่
พวกมันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
แล้วมัน มาสิกูเดินหนีมัน
ฮิว
กูยืนตีสดโง่ๆ
The legend continues!
กูต้องฮิวตัวเองขอโทษ ไม่งั้นกูตาย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่มีเอลเดอร์อะแล้วเมื่อกี้กูไม่กูรู้สึกกูตีช้าๆมันมีเหี้ยอะไรลดสโลว์การโจมตีกูด้วยอ่ะ
ความจริงมันต้องเป็นกูนะที่
เออจริงนะกูรู้สึกว่ากูตีช้าๆ
รีเจนจริงด้วยว่ะแต่รีเจนล่างว่ะ
อี700คาราฟ้าไอ้เหี้ยอย่างรวยเลย
ไอ้เหี้ยปอนรวยจัด
ของมึงเอาของพี่ไปมึงขอพี่ยังไง
ฮะ
เฮ้ยพี่โน่ขอขวดสักกึบดิ
ไอ้นนท์ ไม่มึงมีบัตรชาเลจอยู่แล้วมึงเอาไม้กูไปตั้ง3 อันนะมึงกดมึงกินไปเลย
เออขวดกึบเดียว
แมว
เฮ้ยนะ
ไม่ให้
เลือดผมไม่มีเนี่ยพี่ชาย
เรื่องของมึง
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูวาร์ปไปให้กดบัตรชลิต
ต่อปะรอดูถ้ามันเข้าพี่อะ
กำลังไปกำลัง
เอาไอ้เหี้ยวิทปิ๊งกู
โดนดิ
เห็นไหม พี่ผมกลัวผมไม่ตายอะเว้ย
มา
โง่ไปเถอะ
อ้าง อ้างอีกแล้วอ้างอีกแล้ว
เล่นเล่นเล่นพี่เล่น
Serial killer. Double tap.
เน้นรำคาญอะเน้นรำคาญอะ
เล่นครับ กูฟอสฟิล
ไอ้เหี้ยล่างโดนแน่นอนดูเหี้ยนี่ดูบนวาร์ปเลย
วัด
วิ่งมาเพื่อน โหโดนขนาดนั้น มีใครมาสักคนไหมเนี่ย
ฮิวไปเพื่อนฮิวไป พาเด้ง
กูว่ากูเข้ากูไม่น่าเข้าอ่ะ
โอ้ ยานั้น โดนครอบด้วยประเด็นอะ
4 รอดูใครเอาคลิปดีกว่า อ้อมอามว่ะโอ้โหอยู่ 2 ตัว
กูทำ
3 ตัว
จะได้ละอีก400
ไอเตี้ย 7
หาก่อนหาก่อนหา
เฮ้ยยังไม่7ป่ะยังไม่7เฮ้ยมันมาเอาล่างมันเอาล่างพี่นุอยู่เปล่า พี่นุกูอยู่ไหนอะยืนยิ้ม
อืม พี่โนเอาวิทย์ละ โคนอสพี่ พี่โนโคนอส
กูเก่งแค่หน้าวิทย์แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ว่ามันไปกลางแล้วแน่เลยวะ นี่กินนี้ผมมากัน4 คนนะมัน กดกัน4อีกคนก็
บิงบิงสามวิ
แขกผู้มีเกียรติ
ผู้เล่นทางบ้าน
อ่ะก็ถูกแล้วนี่วะ
อยู่ทางไหน ได้ดาฟ้าละ
ขอกำลังเสริมหน่อย
ตองหาฟ้าล่ะมึงรวยจังวะไอ้เหี้ย กูยังไม่มีหน้ากากเลย
รวย
พี่โน
ว่า
ในขวดพี่อ่ะ
พี่กดเอง
เฮ้ยให้ผมดีว่า
ไม่เอามึงอะเลิก
พี่คิว7 แล้วอ่ะพี่คิว7เยอะกว่าผมแล้วให้ผมกดเนี่ยผมได้ผมอนายเลยเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ยคิดดีๆให้ผมดีว่า
ถามไอ้ปอนไอ้ปอนให้ก็คือพี่ก็ให้ไป
ปอมึงให้กูปะ
กรีธาทัพถล่มมันให้พินาศ
มึงบอกมาดิไอ้เพื่อนรัก
ให้อะไร
ดับเบิลในขวดพี่นุ
ลบให้พี่โนก่อน ไม่รู้
ผมวางแล้ว
เองไม่
ร้อยสัตว์
บวกแม่งเลยงั้นหาบวกเลย นะ
มันน่าจะ แล้วมันพี่ไม่เห็น
เอ้ยเคคลิปเอาคลิปเอาคลิปเอาเออ
อ่ะปอนนันติไม่ได้เหรอ
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
โอ้ยพี่คิมมาแต่ไม่ได้ว่ะผมตอนไม่ได้คนน้อยตามกู
ไอพี่กีมามังกรวิ่งทำไม
กลับนะผมกลับนะ
เนี่ยบอกแล้วผมบอกแล้วว่ากดอันตีเสร็จปุ๊บพี่กด
Double tap.
เออมึงใจเย็นๆกับพี่มึงหน่อยได้ไหม
F1
เมื่อกี้ถ้ามึงได้ไอ้ที่ปอนมันโดนหยุดอะโดนหยุดเยอะไปเมื่อกี้กันเวทด้วยปอนปะ
ไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์
ไอ้
มึงเคยได้ยินคำนี้ป่ะมีแต่ไร้ประโยชน์อ่ะ
เตี้ยคนนอต ใครนี่หมายถึงใคร
มันถึงไอ้ปอน
อ๋อนึกว่าหมายถึงคนนั้น
มีดาบฟ้าเสด็จดีแทบไม่ได้ใช้โดนก่อน
โดนตันโดนวิทย์คนนอตโดนมาครอบไอ้สัตว์น่าสงสาร
พี่โดนวิทเลยิง
วงไกลไอ้เหี้ยอันตีอ่ะเมื่อกี้กูจะเอา11สัตว์กูเลยวิ่งเข้าไป
อ๋ออยากได้นานๆนะอยากได้นานๆใช่ไหม
อยากได้มานานเหรอวะ
แค่นี้ยังนานไม่พออีกอ่ะ
ใช่เวลาเพิ่มไงเวลาเพิ่มนี่ก็7แล้วนะ
ใช่
7 วิ7 วิ
14 14 14 4 นาทีแล้ว 7 คูณ
อะไร 14 วะ
2
ไม่6 วิโอ๊ยไอ้เหี้ยเตี้ยไอ้สัตว์ กูนั่งนานเลย
มึงเล่นอันนี้ก็ได้นะแบบถึกกันวงกันเวทอย่างเงี้ย สะท้อน
ร้อย
เหี้ยมัน2ตัวว่ะ
นนท์
กูไม่รอดละ3ตัว
ไอ้เหี้ยนนท์
Silent killer.
จังหวะมึง skill 2
จะมาบนไหมพี่นุ้ผมจะวาร์ป
ไม่มี17วิ
มันดันต่อด้วยนะ
10 วิ
วิทมันอยู่ไงที่ว่า
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ใส่ลงให้พี่หน่อย
เอ้ยกำลังวาร์ปกำลังวาร์ปกำลังวาร์ป
นี่ไงผมโดน
ตาย
สวยพี่คิมเออสวย
ปองกูกำลังมา
ปราการหน้าพินาศแล้ว
มึง ulti เลยก็ได้นะเว้ย
เออกำลังไปกำลังไป
ไม่มีสวน
พี่คิมแอนติสวยๆ
พี่คิมมันติตุ้ม
ไม่มีพี่คิมดูทรงแล้วน่าจะไม่มีพี่นุ้ต่อ
รอไอ้น้องชาย
ไอ้เหี้ยเขียวว่ะ
สองสองสองสตันสอง
เขียวก็เอาไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน
ไม่ครอบนนท์นะ
โอ้โดนสโลว์โดนดาบโดนเฟียด้วย
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ยิงให้มันเลย
โดนตันด้วยไอ้เหี้ยตาย
ไม่มี ต้องถามเพื่อนดิ กูไม่มีไอเทมอะไรช่วยเลยกูทำพายุดีกว่า
หินกู 7วินี่ไม่พอหรอวะไอ้สัตว์ นอนอยู่แล้วไม่มีวาร์ปนะ5วินี่กูเป็นพีเดลมดีมากเลย เอ้ยเอาว่าหมัดควาย
Ultimate Warrior.
มัน
มึงด่าพี่คนนี้อย่างนั้นเลย
อย่าพี่
ไม่ก็แบบหมัดหนักไงผมกำลังว้าพี่ชายทำตัวถึกๆไว้
กำลังไป
โอ้โดนยิงด้วยตันส่วนอะไรสักอย่าง
โอ้เหี้ยโดนยิง สวยพี่ ไหวชิวไหวชิว
อันนี้เขียวช่างแม่มัน
สวย ตีไป
เออตามไป
เได้
ดาบเดียวสิ้นสอง
3 วิสวยพี่นุ
หัวหมูทะลวงฟันอย่าจองหองพวกสามหาว
ดีนะไม่ได้ปิดเดี๋ยว
คิดถูกจริง
พวก
พี่
คิดถูกจริงๆที่ไม่ได้ปิดโยนเออ
มันพลาดท่าแล้วจงบุกไปเร็วพัน
ไม่หรอกลืมไอ้เหี้ย
เอาดีละ รอพี่กระทาฟ้าปิดเตรียมตัวปิดเลย
ได้ยังอ่ะจะได้ยังอ่ะ
อีกนะอีกนะ
ใครอัพให้ดีวะให้พี่ขีอัพให้กู
ไม่พี่เดี๋ยวพี่ทำเองมันนานเกินไป
ไม่หมายถึงผมอะ
นนท์ให้พี่คิมเอาให้ก็ได้
มึงรอพี่ครีมเลยกูต้องทำของ
เล่นไอแบนแล้วกัน
เดี๋ยวพี่เตะมาให้ก็ได้
เฮ้ยถึงว่าคนน้อยมีครอบปะ
ใส่โล่ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่เตะมาให้รอนะอย่าเพิ่ง
เออเราว่าคนน้อยมีครอบเราปอมเป็นตีปะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
ใส่โล่มาใส่โล่มา
10 วิ
เรียบร้อย
เรียบร้อยตันโดน
อ่ะเรียบร้อย
อ่าวาวทุกอย่าง
อ่ะเรียบร้อยโดนครอบไปแน่กูว่าละ
พี่ เรียบร้อยกูโดนตัดด้วย
วิเจ็บ
เออเสกกู กดอาร์ไม่ทัน
เข้าไม่ได้วะ
ตันโดนเฮ้ย
อะไรสักยังไงยังไงยังไง
มันโดนตรงนั้นพอดีนะเว้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทำไมมันไม่โดนวะ
เล่นได้ได้นนท์มีอาร์ กูมีอาร์เล่นได้นะ
เออรู้
ทัพหน้าจอมอหังการ
ไอเตี้ยมีเขียวอะ
จงจดจำชื่อกูไว้
ก่อนมันจะครอบนั่นไง เสกกูดูมานากูด้วย ตันกูด้วย
เข้าซอกนี่
พยายามอยู่
เพชฌฆาตในตำนาน
ปิ่นไปเปิดหน้ากากไม่ได้หรออยู่ในน้ำกรด
ไอ้ทีมกูก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
นี่ skill มันจุกจิก เหมือนกันนะเนี่ย
พี่ไม่มีมานานแล้ว
ฉีกฉีกฉีก
มันยังไม่มีใครมองเห็น disarm ใช่ไหมเราก็ยังไม่ต้องไปออกนะ
มองเห็นมันกดเอกก็เห็นแล้วนนท์มันไม่เหมือนดอต้า
ไม่หมายถึงว่ามันยังไม่มีใครคิดไงว่าจะออกถ้าออกมาคนหนึ่งมันออกกันหมดแน่
เดี๋ยวพี่ออกให้ดูก็ได้
เฮ้ยไอเตี้ยพี่นุแต่มันมีเขียวเอาไง
เอาเดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อน
นั่นไงเรียบร้อย ได้อยู่มั้ง
ไปเลยไปเลย พี่ตัดลง
ข้างบนเมื่อกี้มีไอ้นี่นะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
มาริเคน
ล่างระวังด้วยนะมืดตึ๊บหน่อย
เราต้องเอาบนหรือเปล่า มันเพิ่งแก้หวาดไปด้วย เมื่อกี้แก้หวาดตรงนี้ไป มาริเคนทำอะไรอะ
พี่คิดว่าน่าจะเป็น
BKB อะ
BKB
แล้วไอ้เกาะนั่นขึ้นมาบวกเกาะเล่นๆอย่างเงี้ย
ตัวมันบางมาเลยเช่นค่ากล่องมันน้อย
ล่างโดนแล้วฟ้าไม่มีด้วย
ว่าแล้ว
ดันบนไปไม่ทันแล้วมั้ง
ดันคลิปบน
Silent Killer.
เออเราวาวโซนเลยโซนบนเลย
น่าจะอยู่ ดูมันราคาเท่าไหร่วะ
5,600แต่15วิวับได้นะถ้าจะไปล่าง
อยากบวกกลาง มาปะ
ใครทันนะมีพี่คนเดียวอะ ไอเตี้ยมันกันเวทเขียว
กำลังไป
เตะไปหาคลิปไม่ได้เลยวะ
ยังไงจะบนไหมจะได้ดันบนต่อ
ไม่ทันมันบล็อก มันเอาล่างมันเอาล่าง
ก็มีวาร์ปอยู่อะถ้าจะกันอะ แต่ยังไม่เห็นตัวมันไง
<clears throat> มึงดันไปมึงดันไปเรื่อยๆ พี่คีมไปอยู่กับไอ้นนท์ก็ได้ ไอ้นนท์แล้วพี่โนะ
เออกูวาร์ปไปรอแล้วกลางอะ
ให้มันเล่น
กำลังวาร์ปแล้ว คนนอนหลัง คนนอนล้วงใครล้วงพี่ครีม
ดับเบิลด้วย เรียกล่าง
พี่นุเข้าบอล
มาตีกันหน่อยดิ
อย่าริอาจมาเทียบฉัน หัวหมูทะลวงฟัน อย่าริอาจมาเทียบเดียวสิ้นจงจดจำชื่อกูไว้
ไอ้นั่นมันไอ้นี่ไปหนีไปวิทเลย
คนเราตายไหมไม่ตายใช่ไหม
คนน้องไม่รู้เมื่อกี้ผมเล่นกับออมอาร์มกับไอ้มาริเคน
ไม่มีครอบ ไอ้ปอนมาฮิวพี่ทีหนึ่งดิ
วิทหลัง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 
สายตีบ้านไปตีบ้านไปพี่รอเข้าให้ มันไม่มีโดมทำน่าจะทำอะไรไม่ได้
น่าจะไอ้นี่ได้อยู่เล่นได้อยู่ถ้าคนน้องแยกล่างเลยเหรอ
ราคาหน้าพินาศแล้ว
ของเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย เนี่ยกูรู้สึกว่ากูตีช้าๆนี่ขนาดกูเล่น stream บูธนะเนี่ย
คิดไปเอง
มาแค่คิดไปเอง
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศแล้ว
จะเข้าใช่ไหมพี่ผมทำเป็นกรรมเนี่ยเอาไง
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศแล้ว
เดี๋ยวให้ปอนใส่โล่ให้พี่อ่ะ
เอาเดี๋ยว
ไปเลยพี่ลุย เอา กูว่าละกดบิงสองที
บิงกลับหลัง เพื่อนๆ
ไม่กูกดทีเดียว
ผมบอกไว้ก่อนว่าก่อนพี่นุเขาจะมาเล่นเนี่ยเขาได้ซัดน้ำหมักข้าวมา
แดก
ในระดับ
ไม
สิ่ง
หนึ่ง
่พี่กดทีเดียวเว้ยแต่มันเป็นเดสวิกอ่ะมันกดแล้วมันออกเลยอ่ะ
ระวัง
เอาอีกแก
เฮียอะไรเนี่ยขำอะเอาฮาแล้วพี่คอนเทนต์เหรอ
ไม่คอนเทนต์
บอกแล้วกดดับ
คอนเทนต์อะไรไอ้เหี้ย
กดไอ้นี่
ไม่คอนเทนต์กูบอกว่ามันเป็นเลสวิกมันกดทีเดียวเบาๆมันก็ออกแล้ว
เออรู้แต่มันแสดงว่ามันกดเป็นยังไง double เหรอสองที
น่ะมึงดูดิ
ตกใจ
เห็นไหม กูบอกแล้วกดเบาๆทีเดียวมันก็ออก
กูว่าพังกูว่าพัง
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ปกติมันต้องกด2ทีใช่ไหม
อันทีนี้พี่วิ่งไปตรงนู้นแล้วก็บิงมาทีหลัง
ไม่กูแค่กดเลย
ขอกำลังเสริมหน่อย
น่ะ เห็นไหม
กูว่าจะบอกใช้บิงไม่ได้แล้วอะ
เออดิครูดาวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นแบบมันจะบิงแบบดีๆไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยวิเลเนี่ย
กูบอกว่าบีครูดาว
คำ คำตอบเยี่ยมมาก
วอดวอดฮัลโหลวอด
ก็พี่นุกูเมาเฮียเมา
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
เฮ้ยบิงได้แล้วว่ะ
ทัพหน้าจอมอหังการ
ใครโดนใครโดนใครโดน
เฮ้ยทีมโดน
เฮ้ยพี่คีมันตีตัดสามไว้อะ คนน้อยอยู่ล่างไปเล่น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 
บอกแล้วว่าวอด
let's go let's go มาริเคนวาร์ปแล้ว
กาลู โหลเจ
เรียบร้อยเจอหมัดควาย
เอามาคือไล่
ผมว่าผมทำใบนะมันอันนี้จริงจัง แบบมันคุ้มอยู่อะ แต่โซโล่คนนอตได้ด้วย
ไม่มึงกดหินทำไมเนี่ย
ทัพหน้าต้องการ
โจมตี
เอาเกาะ
กำลังเสริม
สิ่งก่อสร้างนี้
โดนน้ำกรดเหมือนมันโดนลบเกาะไอ้เหี้ยมรณะเดี๋ยวดูมรณภาพ
กัดตูด กัดตูด
พี่เข้มยามังกรไปไล่มันมาผมจะโยนมันมาน่ะ
ปราการหน้าพินาศแล้ว
กูไม่ได้โยนแล้วไอ้กูโยนคลิปไปเลยละกัน
ปราการหน้าพินาศแล้ว
ร้อยกูโดนครอบด้วย
อ่ะรัวๆบอล
เพชรฆาตในตำนาน
กูได้หลัง สวยบอลเพื่อน
ยอดนักสู้ผู้เกรียงไกรจงจดจำชื่อกูไว้ยาศึกทลายทัพอย่าริอาจมาเทียบสองจงจดจำชื่อกูไว้
สิ้นสอง อย่าบังอย่าบังอย่าบังพระเอก โอ้ไปไม่ถึงวะช่างแม่ง
ฟังอย่าบังอย่าบัง
พี่นุกูบิงกลับหลังแล้ว
พอวิ่งกลับหลังปุ๊บไอ้นี่เลย
โดดไม่ได้นี่แม่งเขียวรอกูบ้ากันไอ้เตี้ย
การที่ตั้งไว้เพื่อไปล่อเขา
ค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศแล้วค่ายหน้าแห่งทัพทรราชพินาศแล้ว
จบที่อย่างนี้เพื่อนโอเคเกมนี้พีเดมานี้แล้วกันไม่มีอะไรมากนะใบไม่ได้ออก มาแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ดีแล้วที่มันคอน
ทหารกล้าแห่งทัพราชันอย่าริอาจมาเทียบทัน
ปล่อยยาวพี่นุกดเล่นไม่ได้ ไปแล้วบายครับผม